น้องครับ ถามอะไรได้ไหมครับ
เอาไปใส่3 ปีเพราะมันหนังมันดี
พี่เบล
เปล่าค่ะ
ไม่ใช่เลยเหรอ
คนนี้ชื่อหนิง
ชื่อหนิง วันนั้นพี่ขี่แลมโบไปไง จำไม่ได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่างต้นนะครับวันนี้เราจะมาที่ตลาดสดกุดชุมกันนะครับวันนี้เราจะมาจีบสาวชิวๆนะครับวันนี้ก็มาดูกันว่าสเต็ปการแต่งตัวแบบในกรุงแบบผมกับบ้านนอกบ้านนอกแบบน้องชายผมมาดูกันว่าสาวๆก็จะสนใจแบบไหนนะผมก็วันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดกุดชุมนะครับก็ ผมกับน้องชายผมก็ไปเจอกันที่ตลาดสดเลยครับผม นะครับวันนี้เราก็กำลังเข้าไปในที่ตลาดสดกันแล้วนะผมวันนี้เราจะไปหาสาวชิวๆนะครับกับ
ครับผม
น้องภูมิเนวด้านะผม เราเตรียมเงินมาซื้อของวันนี้ก็200,000นะครับหาอะไรกินชิวๆครับ น้องครับ ถามอะไรได้ไหมครับ
เอาไปใส่3 ปี
พี่น้องแล้วพี่อยากจะบอกว่ารู้สึก5-2มากเลย
เพราะมันหนังมันดี
พี่เบลบอกว่าพี่รู้สึก5-2มากเลยนะจริงๆเลยนะ <laughs> พอได้ไหมครับ5-2ได้ไหม ชื่ออะไรนี่ครับ
ชื่อฟาง
เฮ้ยจำพี่ได้ไหมวันนั้นนะ จำพี่ได้ไหมกับน้องชายพี่คนนี้นะ
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยเหรอ ชื่อฟางนะ ไม่เคยเจอพี่เลยเหรอ อ๋อเราเป็นเพื่อนกันในเฟซมันนี่พี่ขอดูเฟซได้ไหม
ทั้งสี่ซ้ำพูด
ได้อะไรกินยังครับ
ยัง
เดี๋ยวผมเรียกคุณแกมเด้อ
ทำไมสั่นนะครับเนี่ย
ฮะ ยังไม่ได้กินข้าวครับ ไหนลองเขาแอดมาดูเฟซพี่ดิ น่ารักครับใจดีด้วยครับ สั่นมากเลยครับวันนี้ สั่นจริง นะครับ สั่นมากเลยนะพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ น้องจะไปไหนต่อครับ
ก็เดิน
อ๋อ มานานยังครับ
ได้สักพัก
<laughs> เฟซกูเป็นไหนวะ เดี๋ยวครับ ขอบคุณมากเลยนะครับน้องน่ารักจริงๆครับชื่ออะไรนะ เอาครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับหนึ่งคนครับ วันนี้ชิวๆมากเตรียมเงินมา500,000เราก็อยู่กับน้องชายเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพาน้องชายไปหาสาวนะครับผม
ครับผมใช่แล้วครับ
ตอนนี้ รถเยอะมากเลยครับวันนี้โอ้รถเยอะมากเลยครับ น้องครับพี่ทำอะไรได้ไหม น่ารักจังจำพี่ได้ไหม แป๊บเดียว2 นาที2 นาทีได้ไหม เอาไม่ได้เลยเลย พี่รวยนะ ขอซื้อเวลาสัก200,000ได้ไหมมาคุยกับพี่แป๊บเดียว เดี๋ยวโอนให้200,000แป๊บเดียวก็ได้ โอ้โหเขาไม่คุยด้วยแล้วผมวันนี้น้องภูมิเรายังโสดนะครับ
ซื้อไส้กรอกหน่อยไหมท่าน
ได้ครับ
ไหมท่าน
ได้ครับ น้องครับชื่ออะไรครับจำพี่ได้ไหม ไม่ได้เลยเลย
เสด็จง่ายนะ
น้องชายพี่โสดนะ
รถรอด้วย
วันนี้พาน้องชายมาหาสาวนะ นี่ก็
รู้สึกว่าทำไมผู้หญิงเขาไม่ชอบคนหล่อๆ
ครับผม ตาครับอยากได้ไส้กรอกสัก4,000 บาทต้องแถมได้ไหมครับ เป็นเงินสดมาดิ
เพิ่มเหลืออยู่นี่1,000
เหลือ1,000เลย ยังไม่เอาครับตาครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะโดน <laughs> น้องครับทำอะไรได้ไหมครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อแบมนะ ใช่นะพี่ว่าพี่เคยเจอน้องอยู่ตอนเซเว่นนะ
ใช่ผมก็เคยเจอ
ใช่ไหมที่ไหนเมื่อกี้เนี่ยแหละเหมือนกันเลย
เดินมาตรงนี้เมื่อกี้นี่
พี่ขอเฟซได้ไหม เน็ตพี่ช้ามากช้ามากเลยนะช้ามากเลยนะช้ามากเลยนะ เอา เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ โทรศัพท์เป็นไรวะ นะครับ ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย น้องเข้าใจดีมากเลยนะครับผมวันนี้
ครับใจดีมากครับน่ารักด้วย
น่ารักด้วยครับขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อเคยเห็นอยู่ตัวจริงจริงๆ
จริงๆเลยนะ
ครับติดตามน้องก็อยู่ FC จริงๆครับผม
จริงๆเหรอ ใครวะ
ขาวมาก
เจอสองคนข้างหน้าเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนนะครับผมก็ นี่ก็ได้เฟสสามก็เจอเป้าหมายแล้วผมก็ น่ารักมากเลยครับน้องๆก็น่ารักมากเลย น้องครับ ใครโสดบ้างครับอยู่นี่นะ พี่ขอถามอะไรได้ไหม พี่รวยมากเลยนะ จำพี่ได้ไหม พี่ขอถามอะไรได้ไหม แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว ถามไม่ได้เลยเหรอ ฮะ ใครโสดเลย โสดคนเดียวเหรอ
โสดประจุมจ้ะ
โสดเบิดทุกคนเลยนะไหนวะ
จุ่มนี่คืออะไรจ๊ะ
คนนี้โสดไหมเนี่ยเสื้อเนี่ยโสดไหมเนี่ย น่ารักจังจำพี่ได้ไหม จำพี่ได้ไหมวันนั้นน่ะ วันที่พี่ฝันร้ายน่ะ ฝันไม่ได้เจออะไรก็ไม่รู้นะ เอาพี่รวยนะทำไมถึงกลัวพี่จังอ่ะ ไม่มีใครโสดเลยเหรอ คุยกับพี่หน่อยดิ ไหนใครโสดขอ น่ารักจัง รู้จักพี่ไหมเนี่ย ทำไมไม่รู้จักพี่นะ น่าเอาขอเฟซหน่อยดิ มานานหรือยังครับเนี่ย เพิ่งมาเลยพี่รวยมากนะอยากอะไรตลาดนี้ตลาดพ่อพี่นะนี่ตลาดพ่อพี่นะพี่มาเก็บตังค์วันนี้ จริงๆพี่มาเก็บตังค์วันนี้ก็เหนื่อยมากที่จริงให้เด็กมาเก็บนะ ที่จริงให้เด็กมาเก็บนะวันนี้ก็ตลาด พ่อพี่บอกว่าวันนี้มาตรวจตลาดนะเผื่อมีอะไรผิดปกติวันนี้นะ กางเกงในจีสติงร้านกางเกงในจีสติงครับผมก็วันนี้จะเป็นรุ่นแบบว่าใส่แล้วเข้ารูปเข้าทรงครับบอกไว้เลยว่ารุ่นนี้มีที่นี่ที่เดียวครับราคาเป็นกันเองมากเลยนะครับตลาดสดเรามีทุกอย่างครับนี่ร้านกางเกงในแบบนี้ หาซื้อยากนะผมเป็น สั่งตรงจากไหนก็ไม่รู้ครับต้องถามเจ้าของร้านดูนะครับผมจุ่มครับ
สวัสดีครับตลาดกุดชุมครับวันอาทิตย์ครับผม
ครับผมครับ ครับผมเจอกันที่
สินค้าหลากหลาย
ครับผม
ได้ครับทุกวันอาทิตย์
น้องครับชื่ออะไรครับรู้จักพี่ไหม พี่ขอเฟซได้ไหม พี่ขอเฟซได้ไหม ไม่ได้เลยนะครับผม รวยแบบนี้ยังไม่มีใครคุยด้วยเลยครับผม เจออีกเป้าหมายแล้วผม น้องครับพี่ถามอะไรได้ไหม จำพี่ได้ไหมวันนั้นนะที่เราไปโลตัสนะเจอกันด้วยความบังเอิญนะ วันนั้นพี่ไปซื้อน่องไก่ มาทอดกิน เห็นน้องอยู่น้องกำลังซื้ออะไรนะ ซื้ออะไรนะวันนั้นนะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ไหมเซเว่น
ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้โลตัสใช่เปล่า นะครับผมก็
น่าจะใช่
จำพี่ได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอ ชื่อแพนใช่ไหมเนี่ย
เปล่าค่ะ
นี่คนนี้ชื่อหนิง
ไม่ใช่เลยเหรอ ชื่อหนิง ว่าไม่แล้ว ว่าไม่แล้วเราน่าจะไม่แล้วเนี่ย ดูคุณตาเขางงมากเลยครับตอนนี้พี่ขอเฟซได้ไหมจะได้
มาจริงมา
ขอไปกดไลค์เฉยๆครับ ถ้ากดใจคงจะเป็นแฟนกันแล้ว นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ใช้งานได้ไหมครับ ถ้าได้จะได้รู้ว่าจีบติดนะครับ ครับน้องเขาน่ารักมากเลยครับผม ก็วันนี้เราตลาดสดพ่อเราครับเพราะว่าวันนี้เราจะไปต่อกัน ตอนนี้เราก็เจอเป้าหมายอีกแล้วนะครับผม น่ารักมากเลยครับผม ถามด้วย โทษทีนะครับถามอะไรได้ไหมครับ แป๊บเดียวครับไม่นานครับ จำพี่ได้ไหม เฮ้ยวันนั้นเนี่ยครับที่ตลาดสดนะ พี่น้องไปซื้ออยู่ซื้อลูกชิ้นทอดนะครับจำไม่ได้เลย
มันจำอะไร
วันนั้นพี่ขี่แลมโบไปไง จำไม่ได้เลย พี่ขี่แลมโบไปจอดตลาดสดนะ ชื่อไก่ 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 เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะครับ ขอเฟซได้ไหมขอไปกดไลค์เฉยๆ นะให้พี่หน่อยเถอะ ไปกดไลค์เฉยๆครับ คนนี้ก็ได้ ครับ นี่ก็เจอเป้าหมายนะครับผม สะดุดรักครับขอทีนะครับถามอะไรได้ไหมแป๊บหนึ่งครับ ไม่ได้เลยเหรอจ้างได้ไหมจัก2 นาทีนาทีละแสน ไม่ได้เลยเหรอ ตอนนี้เราก็เจออาจารย์ศิษย์เก่านะครับวันนี้เราจะไปหาอาจารย์ดูว่า อาจารย์จะจำเราได้ไหมครับก็ ไปหาอาจารย์ก่อนครับ
รองเท้ายางกับพี่ขายครับบูสัตว์บูเจ้า ครับรองเท้าสมัยเสื้อกันครับกระเป๋านักเรียนกระเป๋าเดินทาง
วันนี้เราอยู่ที่ร้านเสื้อผ้าครับ
กระเป๋านักเรียนรองเท้านักเรียนครับกระเป๋าสีขาวสีดำครับรองเท้าสมัยเสื้อกัน
โทษทีนะครับถามอะไรได้ไหม
รองเท้าหนังหมดครับมีบริการเด้อ ฟองน้ำ
อาจารย์จำผมได้อยู่นะครับ
เรียนโอกาส
<laughs> วันนี้เราก็มาหาอาจารย์ครับก็อยากรู้ว่า
ครับบูสัตว์บูเจ้าเด้อ
จำบ่ได้เลยแต่ว่าจำหน้าได้
นันทวัฒน์ทองจันทร์ครับ คุณอ้วนครับคุณอ้วน
สวัสดีจ้า ลูกสาว
ลูกสาว
เฮ้ยเห็นลูกสาวคู่นี่ยังมานี่
วันนี้ก็ มาเป็นศิษย์เก่านะ
โอ้ยครูว่าสิเขาไปบ้านเฮาอยู่มื้อนี้
อ๋อครับ วันนี้ก็ ศิษย์เก่าอาจจะจำกันไม่ได้ครับ
เอ้ยก็บ่ถามครูครูก็จำบ่ได้แล้วเนาะ
ครับ
สิเขาไปอยู่สวัสดีจ้า
ครับ ฝากช่องไอ้หน่อยเด้อ ต้น Channel เบิ่งอยู่บ่เอาเบิ่งสิ เบิ่งเอาจ้างอยู่ดิ เป็นหมูน้ำใหม่เป็นอยู่บ่ ก็เจอประมาณแล้วครับวันนี้ มาดูเสื้อกันครับวันนี้ น้องครับพี่ถามอะไรได้ไหม ชื่อมินไหมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่มินเหรอ อ๋อสงสัยพี่ถามผิดคนแล้วชื่ออะไรเนี่ยครับ
ชื่อข้าว
ชื่อข่าวเลยอ๋อ ไม่เป็นไรครับสงสัยพี่จำผิดคนครับวันนี้ก็ไปกันต่อเลยนะ น้องครับพี่ถามอะไรได้ไหม น่ารักจัง ไม่น้องคนนี้น่ารักจัง ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร มีแฟนหรือยัง น่ารักจัง
ลูกสาม
ฮะ
โสดลูกสาม
เอาเหมือนเดิมครับขาสวยมากเลยอยากจะเอาไปไถนาที่บ้านช่วยพ่อนะคงจะโอเคเลยนะขอเฟซได้ไหม พี่ขอเฟซหน่อยดิ น่ารักจังเลยมาขอเฟซหน่อยนะ งั้นขอเฟซเพื่อนก็ได้คนนี้ก็ได้ เอา
เอา
ครับผม
มันสีชื่อเฟซชื่อหยัง
น้องครับพี่ถามอะไรได้ไหม จำพี่ได้ไหม จำพี่ได้ไหมวันนั้นอยู่เซเว่นนะ จำไม่ได้เลยเหรอรู้จักพี่ไหม พี่รวยมากเลยนะพี่มาหาเก็บเงินตลาดสดพ่อพี่ ขอเฟซได้ไหมขอเฟซได้ไหม ขอเฟซหน่อย ได้ไม่ได้เลยเหรอได้ไหมกดไลค์เฉย กดไลค์เฉย มือสั่นมากเลยนะจะให้ไม่ให้นี่มือสั่นมากเลยนะนี่ จะรีบไปกินข้าวหิวข้าวมากเลยนี่ให้เฟซหน่อยดิ ไม่ได้เลยเหรอ ตอนนี้ตัวการถกเถียงกันนะครับแย่งในความหล่อของผม
แย่งกันเหรอครับช่าง
แย่งกันเลยนะครับผมก็
มีสองคนพอดีครับทีมงานผมเนี่ย
ครับผมก็น้องชายเราโสดมากเลยครับวันนี้มาจีบสาวให้น้องชายนะครับผม <laughs> เรามาลองแว่นตาที่ร้านเขาด้วยมากเลยครับเดี๋ยวพี่แอดไปครับผมขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้ทำการ มาเดินเล่นชิวๆที่ตลาดสดกุดชุมแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่า สาวๆแบบว่ามองเราเยอะมากในความหล่อเหลาของเรานะผมก็ รู้สึกประทับใจที่เกิดมามีหน้าตาดีแบบนี้นะผมก็ วันนี้ได้ เฟซสาวไปเยอะมากเลยครับวันนี้ก็พาน้องชายมาจีบสาวน้องชายโสดนะครับวันนี้ก็ รู้สึกดีมากเลยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดนะครับ รู้สึกว่าแปลกๆใจนะครับว่าทำไมคนมองเราเยอะจังก็สงสัยอาจจะเป็นเพราะความหล่อของเรานะครับผมก็รู้สึกแปลกใจอยู่ว่าเขาอาจจะมองเพราะเราหล่อนะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับเพราะคิดแง่บวกไว้ก่อนนะครับก็ ตอนนี้ถ้าเราไม่รีบหนีก็อาจจะมีวัยรุ่นที่กำลังมองเราอยู่ว่า อาจจะเล่นมันก็ได้นะผมแต่เราต้องรีบกลับครับตอนนี้ไม่ปลอดภัยแล้วครับผมตอนนี้ก็ รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็ชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะผมก็เจอกัน EP ต่อไปนะครับขนาดน้องๆอยู่ข้างหลังยังมองในความหล่อของผมเลยนะครับผมก็เจอกัน EP ต่อไปครับผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะผมน่าจะกลับได้เลยนะครับวันนี้